สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะในปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ทำงานต่อสู้กับปัญหา โดยหัวใจที่รักในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จันทบุรีเนี่ยเราก็มีทรัพยากรหลายรูปแบบนะตั้งแต่ภูผาสู่มหานทีสิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นก็คือขยะเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมองทั้งหมดเลยว่าเราจะสร้างยังไงแล้วก็เราจะเดินไปแบบไหนพวกผมจะพูดเล่นๆนะเนาะว่าการทำงานอาสาถ้าคิดจะพัฒนานะครับ งานต้องนำหน้า เงินตาตามหลังสิ่งที่เราทำไปเนี่ยให้เขาเห็น เห็นผลงานก่อนนี่คือแนวคิดของพวกเรา
แหล่งเรียนรู้เทือกเขาทลาย จากป่าที่เคยได้รับสัมปทานตัดไม้จนกลายเป็นเขาหัวโล้น วันนี้เครือข่ายทสมได้ร่วมมือร่วมใจกับเครือข่ายต่างๆ พลิกฟื้นผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับมาดังเดิม
เป็นที่ภาคภูมิใจในงานที่เราได้มุ่งมั่นและก็ตั้งใจทำให้กับส่วนรวม ผมก็ทำกันด้วยใจนะครับ เพราะว่าพวกเราคือจิตอาสาเพื่อให้ป่าอุดมสมบูรณ์สืบต่อไป
เราสามารถไป ขยายความรู้สู่ชุมชนในโรงเรียนต่างๆมากมาย สังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าเราไม่เริ่มทำเราจะเอาประชุมประชุมประชุมอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นให้เป็นรูปธรรมเราน่าจะฝึกคนในบ้านเราให้มีระเบียบ มีวินัยในการคัดแยกขยะแล้วก็ทิ้งขยะ
สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่พวกเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยกันรักษาเฉกเช่นเครือข่ายทสมที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ